มาแล้ว มาแล้วครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เอาละ นี่ป๋าหยังครับ นะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวบิ๊กๆ เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทรายหย่อนซอย 5 นะฮะ มายื้อผ่อแม่น้ำลาวนะครับ วันนี้เปิ้นมาจอมเบ็ดกั๋นนะฮะ บ่ฮู้จะได้ก่อนะครับ ลองไปดูครับ คลิปสั้นๆ วันนี้นะครับท่านผู้ชม น้ำลาวก่ำลังมานะครับ ช่วงนี้ ช่วงเข้าพรรษานะครับ น้ำลาวก่ำลังมานะครับ ลองไปดูกันครับ จะได้ปลาหรือเปล่า ได้เหรอ โอ้ ได้นะครับ โอ้ ป๋าหยังครับนี่ ป๋าแค่ โอ้ ได้แต่เฮ้ย เอาเหยื่อหยังครับนี่
ขี้เดียน
ขี้เดียนไง โอ้ ป๋าแค่นะครับท่านผู้ชม ป๋าแค่ อันนี้ลูกมันไงเนาะ ตกได้เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยนะครับ <laughs> ป๋าแค่ ป๋าแค่ เอาเหยื่อจะได้เหรอ นะครับ ไส้เดือน ใส่แบบนี้ วิธีไส้เดือนใส่เบ็ดป๋าแค่นะฮะ ตกเบ็ดป๋าแค่ ง่ายๆ น้ำล้างมือ <laughs> อ๋อ โยนต่อ ช่วงนี้น้ำลาวมานักนะครับ ช่วงนี้มีหลายท่านนะครับ เริ่มทยอยมาแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มทยอยมาแล้วครับ ช่วงนี้ก็มีหลายท่านนะครับ หลายท่านมาตกเบ็ดกันนะฮะ ช่วงนี้น้ำลาวขึ้นนะครับ ช่วงนี้ นี่ดูอันนี้นะครับ มันไม่ไปไหนเลย ท่านอย่าเอาทิ้งลงน้ำเลย <laughs> วนอยู่นี่แหละ ขยะทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วนี่ตกกี่หลังครับนี่ สาม สองหลัง อันนี้พุดไหมอะเนาะ นี่นะครับ เหยื่อใจ๊ไส้เดือนนะครับ ตกเบ็ด น่าจะเป๋นเบ็ดปลากด แล้วก็เบ็ดปลาแค่นะครับ ตกปลาแค่ มีคนตั้งจ๋ำตวยนะครับ ดูตั้งจ๋ำ โอ้โห จะได้ก่อ สั่นหน่อยนะครับ มีป๋าก่อ มันน่าจะมีป๋านะครับ ป๋าวันนี้คงจะบ่ขึ้นนะครับ ป๋า มีคนตกจ๋ำนะครับ แต่บ่หันป๋านะครับ เดี๋ยวดูแหมสักกำนะครับ ตกจ๋ำบ่ฮู้ว่าจะได้ก่อ น้ำแม่ลาวนักขนาดนะครับ ช่วงนี้จะมีแต่ขยะฮะ เยอะนะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ว่าจะได้ก่อ เอายก เออ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ไกลมาก ซูมเอานะฮะ ครับ เดี๋ยวถ้าเปิ้นได้เยอะๆ นะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆ นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เอาละ นี่ป๋าหยังครับ ได้ละ ได้ละ ใหญ่เหรอ หนักก่อ สีหนัก หนักก่อ หนักตะกึกก่อนะ หนักตะกึกนะ ตั๋วใหญ่ <laughs> จะซอกกู้มันนะครับ หาคู่ หาคู่ หาคู่ป๋าแค่นะฮะ ได้อ่ะ ได้อ่ะ โอ้ อันนี้ตั๋วใหญ่ ปลากดครับ ปลากดท่านผู้ชม โอ้ สุดยอด สุดยอด มาแล้ว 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 ปลากด ปลากด โอ้ นี่ใจ๊เหยื่อไส้เดือนนะครับท่านผู้ชม โอ้ ตั๋วใหญ่เลยนะครับ สุดยอด สุดยอด ตั๋วใหญ่เลย โอ้ นะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ กระชัง ได้กระชังนะครับ โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวบิ๊กๆเลยครับ เอาน้ำลาวนะครับ น้ำกำลังมาใหม่นะครับ
เออ ไข่นะ
ตัวบิ๊กๆเลยนะครับ น่าจะไข่นะท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่นะครับ น้ำลาวกำลังมาใหม่นะ ปลากดขึ้นนะครับ เอา ได้คู่แล้ว ได้คู่แล้ว <laughs> ได้คู่แล้วนะครับ ตะกี้ปลาแค่นะฮะ แต่นี่ปลากดนะครับ ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ประมาณกี่โลฮะ โอ้ ดูแขนผมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใหญ่มากเลย <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ มันไปอยู่ นี่นะครับ ดูแขนนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ให้เจ้าของ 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 ครับ ได้คู่แล้วนะฮะ <laughs> วิธีเอาออกนะครับ ระวัง ระวัง <laughs> โอ้ แกงหน่อส้ม โอ้ ตัวใหญ่แน่เนี่ย นี่ประมาณครึ่งโลได้เนาะ โอ้ เออ ตังลุ่มเปิ้นก็ได้นะครับท่านผู้ชม แม่นเนาะ เดี๋ยว เรามาดูทางเพศนะครับ <laughs> ทางเพศก็ได้นะครับ แม่นเนาะ นี่เนาะ โคอะ ปลากะโค ฮะ ปลากะโค โอ้ นึกว่าป๋า <laughs> แต่เป็นโคนะครับ โอ้ โคนะครับท่านผู้ชม นึกว่าป๋า
น้ำมาใหม่
โอ้ สั่นหน่อยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ